สวัสดีครับ กลุ่มนี้นับอะไรครับ กลุ่มนี้นับ
กลุ่มที่ 5
กลุ่มที่ 5 นะครับโอ้ กลุ่มที่ 5 นะครับ ครับผม ทักทายกล้องกันนะครับเดี๋ยวจะลงเพจโรงเรียนนะครับ หน้าตายังสดใสกันนะครับ
FB เสียแบ็ควิลล่าครับ
ไม่มีใครเหนื่อยเลยนะครับ
FB อธิวัฒน์ FB วัดอธิวัฒน์
เรา เดินทางต่อนะครับ เราพบกับกลุ่มนับ 5 นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสาวโซเชียลแคม
สวัสดีค่ะเราชื่อแคม บ๊ายบาย
พบกับครูบอยนะครับ
โอ้ยอย่างเนี่ย
ตอนนี้เราพบกับคุณครูวิทูลนะครับ
อ้าวเจอกันเอาไปไหนมาเนี่ย
เจอกันนะครับครับ นับ 4นะครับ เราเจอไป2คณะนะครับ สวัสดีคุณพิริยากรนะครับ
มันมีอะไรว่าอยู่ในป่าเนี่ย
นี่คือ ขี้ช้างนะครับ นี่เป็นขี้ช้างนะครับ
แต่คนในป่าทั้งหมด
เป็นเส้นทางที่อยากให้ทุกคนมาสัมผัสนะครับ หายากนะครับ เส้นทางที่จะ ร่มรื่นและสวยงามแบบนี้นะครับ ตอนนี้กลุ่มของเรายังสดชื่นนะครับ ได้ยินเสียงจากข้างหน้ายังแจ่มใสอยู่นะครับ
ตัวกำลังตัวตังแล้วครับ
สำหรับท่านที่เพิ่งรับชมคลิปนี้นะครับ นี่เป็นเส้นทางเดินทางไกลลูกเสือเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่นะครับ โรงเรียนร่มเกล้าบุรีรัมย์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง3นะครับ ระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 นะครับ วันนี้ 23 นะครับ กิจกรรมของเราเดินทางไกล และตอนเย็นเรามีชุมนุมรอบกองไฟนะครับ เราจะสังเกตได้ว่า ลูกเสือนารีเราไม่เหนื่อยเลยนะครับ เห็นนะบรรยากาศไกลๆนะครับ
ไม่ได้เป็นโมงนี่ เอ้ยที่ดูเว้ย ดูอะ ใช้แบบใช้ เนี่ยโคตรใช้ดูเราไป ตีไปใหม่ตี
ขาวๆนี่คืออะไรครับ
ใยแมงมุมครับ
ใยแมงมุม นี่นะครับ เป็นกลุ่มของใยแมงมุมนะครับ
มีเจอมันยังไงข้างในวะ ตกไปเลยตกไปเลย
เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับ